สวัสดีครับ นานๆจะลง YouTube ทีนะครับ ช่วงนี้พอมีพอมีไก่แล้วนะครับ นี่มาอัปเดตให้ชมนะครับ พวกนี้วัยสองเดือนนะครับ เป็นสายแดงหล่อเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้พี่ให้พี่ๆได้ชม เดี๋ยวจะมีนะครับ เป็นพวกแสนกลนะครับ แสนกลลอนนี่นะครับ เป็นสายลอนนี่ก็เริ่มมีแล้วนะครับ เดี๋ยวไก่กำลังเริ่มโตนะครับ อันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมก่อน พวกนี้สีเดียวกันหมดเลยนะครับ สีเดียวกันลายเดียวกันนะครับ พวกนี้จะมีตัวผู้มันสี่ตัวนะครับ ตัวเมียสองตัว พวกนี้ผมก็ทำไว้เช่นเคยนะครับ กินได้ทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ทำลงดินไว้ให้ กินเศษอาหาร กินอาหาร กินใบไม้ กิน กินได้ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ผมก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ